สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับโรสนะคะ วันนี้โรสจะพาลูกค้ามาดูนะคะตัว X Series ค่ะ ค่ะ ลูกค้าสนใจรุ่น X Series นะคะ เราก็สามารถจะ ออกรถได้โดยใช้เงินเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็ได้รถออกไปซิ่งแล้วค่ะ รถ X Series ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะคะ รถมาจากโรงงานโดยมีแต่งสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ เดี๋ยวรถจะพาไปรับชมด้านในและภายนอกตัวรถกันค่ะ ค่ะ รุ่น X Series Speed นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมี กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำค่ะ นะคะ แล้วก็มี Isuzu เป็นโลโก้แดงนะคะ พร้อมกับสติกเกอร์ด้านหน้าค่ะ ค่ะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แอล อี ดี ค่ะ ค่ะ แล้วมีสเกิร์ตหน้านะคะ ค่ะ ด้านแก้มด้านข้างนะคะ จะมีสติกเกอร์ตัว X ด้วยนะคะ บ่งบอกถึงความเป็น X Series ค่ะ ล้อแม็กลมดำมาจากโรงงานเลยนะคะ ค่ะ ยางเป็นยางบริดจสโตนค่ะ ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะตัดสีดำนะคะ พร้อมไฟเลี้ยว แบบ แอล อี ดี ค่ะ รุ่น X Series นะคะ จะมีการแต่งตกแต่งมาจากโรงงานเลยนะคะ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมก็เท่ได้ค่ะ รุ่นนี้ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มี มีสติกเกอร์ด้านท้ายด้วยนะคะ พร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in ค่ะ สัญลักษณ์ Isuzu สีแดงนะคะ สเกิร์ตหลังเท่มากค่ะ ค่ะ อันนี้คือภายนอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันค่ะ ค่ะ ภายในนะคะจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ สามารถเปลี่ยนคลื่นนะคะ เพิ่มบวกลบนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ จากพวงมาลัยนะคะ และสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับโทรศัพท์ได้ค่ะ มีหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ภายในจะตัดด้วยขอบสีแดงนะคะ สวยงามมากค่ะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัดดำแดงค่ะ บอกถึงความสปอร์ตนะคะ แคปเปิดได้นะคะ ค่ะ เรามาดูภายในกับภายนอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากจะซื้อรถหรืออยากจะสอบถามเบื้องต้นนะคะ ติดต่อรถได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ